TikTok เพราะปวงชนชาวไทยเป็นอีกต้นเหตุหนึ่ง ที่ไม่ยอมเชื่อการอ่านหนังสือให้ฟัง และก็ผมทำหน้าที่นั้น มาตรา 171 นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินกว่า 8 ปีไม่ได้ นี่รัฐธรรมนูญ 2550 ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาฉีกทิ้งนะครับ ไม่มีใครค่อยพูดค่อยจากัน แล้วก็ผมเน้นอยู่ตั้งนานแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก ผิดวินัยร้ายแรงจะต้องถูกไล่ออกจากราชการ ในวันที่ 20 พฤษภาคม 2557 เพราะละเมิดพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะรัฐธรรมนูญมาตรา 6 ปัจจุบันนี้ก็ยังเขียนองค์พระมหากษัตริย์ผู้ใดจะละเมิดมิได้ มาตรา 195 รัฐธรรมนูญ 2550 บทกฎหมายพระราชหัตถเลขาและพระบรมราชโองการอันเกี่ยวกับราชการแผ่นดิน ต้องมีรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ เว้นแต่ที่บัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นในรัฐธรรมนูญนี้ ผมค้นแล้วค้นอีกครับ ไม่มีบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น เพราะวันที่ 20 พฤษภาคม 2557 นั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังใช้อยู่ นิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรักษาการตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีอำนาจเต็ม มีรัฐมนตรีกลาโหมมีอำนาจเต็มจับผู้บัญชาการทหารบกไปยิงเป้าได้ทันทีแบบจอมพลป.พิบูลสงคราม แต่เพราะรัฐบาลพลเรือนปอดแหกขี้ขลาดไม่ทำตามเจตนาประสงค์ของประชาชนที่เลือกตั้งเข้าไป จึงแพ้พลเอกประยุทธ์โจรกบฏมา 8 ปีแล้ว วันนี้ก็จะมาทวงให้พลเอกประยุทธ์คลายอำนาจ ไม่มีทางหรอกครับ ต่อให้เดินขบวนเป็นล้านคนแกมีทหารแกมีความเป็นโจรอยู่แกยิงตายหมดเลยครับท่านที่เคารพนี่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมาตรา 6 องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ พระบรมราชโองการในพระมหากษัตริย์ พระปรมาภิไธยในพระมหากษัตริย์ ไอ้สวาศูนย์คะแนนมันไปมีชู้กิ๊กเมีย แล้วก็ยัดเยียดระบบอุปถัมภ์พรเพชรวิชิตชลชัยเป็นถึงผู้พิพากษาตุลาการไม่กินมันชั่วร้ายที่สุดละเมิดพระราชอำนาจสูงสุด แต่คนไทยยอมกัน